ค่ะคุณพิมพิมลคุณวันวิสาคะภาพรวมการเกิดอุบัติเหตุในช่วง3วันแรกของห้วง10วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ 2568 ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะสาเหตุหลักนะคะยังคงเป็นเรื่องของการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเราก็คงจะต้องเฝ้าระวังสาเหตุนะคะจากการเกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือเรื่องของการเมาแล้วขับค่ะเพราะจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะก็พบว่าหลายชุมชนนั้นเริ่มเฉลิมฉลองกันแล้วค่ะ นายบุญมาต้นกัญญาผู้ใหญ่บ้านข้อคีหมู่ 9 ตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนรอบหมู่บ้านค่ะเพื่อทักทายลูกบ้านในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็เข้าไปย้ำเตือนนะคะให้ช่วยกันดูแลคนในครอบครัวหากเฉลิมฉลองและมีการดื่มสังสรรค์ก็ให้งดขับขี่ยานพาหนะออกจากชุมชนค่ะเพราะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลต่างๆของทุกๆปีมักจะเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ก็มีอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับนะคะ
ก็เส้นทางสายหลักครับ ถนน 407 นะครับที่ เชื่อมกับ ทางพระธาตุขอนแก่นไป เข้าตัวเมืองขอนแก่นนี่ครับคนครับ บางทีก็มาจากกรุงเทพ ญาติพี่น้องมาเยี่ยมบ้านอย่างนี้ครับ มันก็จะมีคนเยอะก็เป็นห่วงนะครับช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเพื่อลดอุบัติเหตุ การสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าการเสียสูญเสียชีวิตครับ หน่วยงานของรัฐเป็นห่วง
ขณะที่ทีมข่าวได้ออกสำรวจชุมชนค่ะอย่างในพื้นที่ของตำบลข้อคีนะคะที่เชื่อมต่อมายังตำบลบ้านขามก็พบว่าหลายครอบครัวนั้นเริ่มรวมกลุ่มสังสรรค์กันแล้วอย่างวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะได้นัดหมายมารวมตัวกันที่บ้านของเพื่อนนะคะแล้วก็ได้เตรียมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งก็อย่างที่เห็นค่ะพวกเขาก็มีการเตรียมทั้งเสื่อผ้าห่มหมอนไว้ให้ครบเลยนะคะเพราะว่าผู้ปกครองก็บอกเลยค่ะว่าถ้าเมาให้หลับไม่ต้องกลับบ้านนะคะแม้ว่าบ้านจะอยู่ในชุมชนแล้วก็ไม่ได้ห่างกันมากนักค่ะ
จัดที่นอนไว้แล้วครับนี่ครับก็คือว่าใครเมาก็นอนอยู่นี่เลยครับ
ไม่ให้กลับบ้านกันเลย
ใช่ครับนี่ครับก็ว่าจะไปเอากองฟางมาอีกครับมาไว้นอนครับ
แปลว่าก็คือเราก็จะอยู่ที่นี่เลยสังสรรค์ก็คือนอนที่นี่กันเลย
ใช่ครับ
แปลว่าเป็นเพื่อนในชุมชนในหมู่บ้านเดียวกันหมดไหม
ใช่ครับในหมู่บ้านหมดเลยครับ
ขณะที่บริเวณหน้าวัดเจติยภูมิหรือวัดพระธาตุขามแก่นอำเภอน้ำพองซึ่งเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 4007 น้ำพองหนองตูมก็นับว่าเป็นถนนสายรองที่มีประชาชนมักจะใช้สัญจรไปยังอำเภอต่างๆทั้งอำเภอน้ำพองนะคะรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยก็มักจะใช้เส้นทางนี้แทนเส้นทางหลักค่ะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดสะสมจึงทำให้มีปริมาณรถเพิ่มขึ้นแล้วก็มักจะเกิดอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.บ้านขามก็ได้มีการจัดกำลังบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจนะคะผลัดเปลี่ยนเวรมาดูแลความเรียบร้อยตามถนนสายนี้ค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องปรามป้องกันอุบัติเหตุ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญดังกล่าว ซึ่งมีการเน้นในเรื่องของหมวกนิรภัย แล้วก็การ ดื่มสุราของมึนเมานะครับ แล้วก็เรื่องมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีความปลอดภัยเรื่องความเร็วนะครับ เรื่อง การขับรถด้วยความประมาท อันนี้คือมาตรการที่เราได้กำหนดในการปฏิบัติงาน
สำหรับจังหวัดขอนแก่นมีการตั้งด่านจุดตรวจหลักนะคะจำนวน 61 จุดค่ะ มีจุดบริการประชาชนหรือว่าด่านชุมชนจำนวน 312 จุดโดยในห่วง 3 วันนะคะมีอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสาเหตุหลักนะคะยังคงเป็นในเรื่องของหลับในลำดับต่อมานะคะก็คือเมาแล้วขับและทัศนวิสัยไม่ดีค่ะส่วนสถานที่เกิดเหตุที่ทำให้เกิดความสูญเสียก็ยังคงเป็นถนนสายหลักที่ผู้สัญจรมักจะทำความเร็วได้นะคะ ค่ะคุณพิมพิมลคุณวันวิสาคะสำหรับข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการนะคะในส่วนของ ขออภัยค่ะศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดขอนแก่นมีผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ3คนค่ะซึ่งอำเภอที่พบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะคะก็คือเขตอำเภอเมืองขอนแก่นรองลงมาก็คือเขตพื้นที่ของอำเภอน้ำพองและอำเภอพระยืนค่ะแม้แต่ถนนสายรองอย่างจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะถ้าเป็นช่วงที่มีการจราจรหรือว่ามีปริมาณรถมากๆก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยมายืนเพื่อที่จะให้รถนั้นชะลอความเร็วค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณกัลยารัตน์ค่ะ